นึงน้ำท่วมมันแท้เนี่ยเดี๋ยวอ้อยปุ๋ยนี่เจ้าเลย
โอ้
หน้าปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
ขี้คุยเนาะเบิ่งคันแท่หน้าว่ามันย่างก็บ่ได้เฮ็ดนาจั่งใดแม่เฒ่าว่าปล่อยให้คันแท่รกคักแน่
เดี๋ยวสิตัดอยู่
อันแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเฮ็ดบ่ได้คันแท่หน้ารกแบบนี้ อันนี้ย่างก็บ่ได้เบิ่งดูคันแท่หน้าว่ามันท่วมกับข้าว
อันนี้ตัดไปแล้วรอบนึงเนี่ย
พุ่นน่ะอันนั้นหญ้าเด้อันรกๆขึ้น
ตัดไปแล้วรอบนึง
โอ้ยรอบหนึ่งบ้านเมียงเขาตัดดู
เมื่อย
มาดูเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่อีหลีบ่ได้ค่อยได้กินข้าวบ่แม่นว่าสิมาหว่านเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไว้ถิ่ม
ซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วล่ะนี่
โอ้ย
มีน้ำหวะ
ขี้คุยเนาะ
เอ้ามัน
อันนี้ ดำกำลังงาม
อีกจัก 2-3 อาทิตย์
เอาไปไปย่างมันฮ้อนแดด
พอน้ำเต็มสาให้สูบน้ำใส่
โอ้
ให้
ง่ายง่าย
เฮ็ดซ้ำนี่จะเฮ็ดนาสิเฮ็ดยากยากแท้
เอ้ย กันแท่หน้านี่นะ มันหกยามเมียย่างถ่ายรูปนี่มันคันขา
ก็จ้างคนมาตัด
เออ จ้างไปเลยอีพ่อ
จ้างคนมาตัด
หลาย
ปีหน้าสิเฮ็ดสำบายกว่านี้นะ
เฮ็ดจั่งใด ซื้อข้าวกินวันเดียว
ปีหน้าสิเฮ็ดแต่ไฮ่นี่
ให้
ทางนี้เลี้ยงควายอย่างเดียวปีหน้า
อ้าวคือว่าจั่งซั่น
เอาดี
แต่เขาเฮ็ดเบิดท่งสองท่งก็ยังบ่กุ้มกินอยู่สิไปเฮ็ดข้าวไฮ่เดียวที่เหลือสิปลูกหญ้าเลี้ยงควายเบิดว่าซั่นโอ้กูเงิดแฮงแต่ยังได้คนมะข้อใส่มะข้ออันนี้ต้นมะข้ออยู่นะถนน ปีนี้เป็นหมากเสยมันพยายค้อนลอยต่อยกินบ่ละติดกสำเร็จปีนี้เพิ่นว่าแสดงว่ามันสมแซ่บเพิ่นมาต่อยกิน โอ้ยเบิดแล้วพยายค้อนกินเบิดแล้ว
แต่มันมีอะไร
แต่สูงๆพุ่น
ผู้ใดว่าปั๊มลงผู้ใดห้อยผู้ใดตัดเว้ย
อ๋อไปดึงงาจนว่าหักพุ่น
ห้อยมีดนั่นมันตัด
ไปตัดเอาต่อยบ่ได้ก็ไปตัดเอาหั่นติบัดนี้ต้นบักข้อ